สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของการดำเนินงานของแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ เราจะมาดูกันว่าแผนกทรัพยากรบุคคลนั้น มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คำจำกัดความของคำว่าทรัพยากรมนุษย์นะคะ หรือว่า Human Resource นะคะ หรือ HR หมายรวมถึงองค์ความรู้โดยรวมทักษะความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็พรสวรรค์ความถนัดของบุคลากรนะ โดยที่องค์กรของเรานะคะ จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นั้น จะต้องมีแผนกทรัพยากรบุคคลที่คอยจัดสรรหาพนักงานที่มีทักษะและ มีความถนัดในงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ และก็จะทำให้งานของเรานั้น หรือว่างานแต่ละฝ่ายนั้นออกมาดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนผังองค์กรนะคะของแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็จะมีผอ.ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ เป็นตำแหน่งสูงสุดนะคะ รองลงมาก็เป็นงานสรรหาว่าจ้าง งานบริหารค่าจ้างและสวัสดิการ งานฝึกอบรมและพัฒนา งานประเมินผลการปฏิบัติงานและวินัย และงานแรงงานสัมพันธ์ค่ะ เรามาดูความสำคัญของฝ่ายทรัพยากรบุคคลกันนะคะ ธุรกิจโรงแรมนะคะ เป็นธุรกิจที่ใช้แรงงานคน ดังนั้นความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของพนักงานนะคะ ค่าใช้จ่ายของธุรกิจโรงแรมมากกว่า 25% นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากร การลาออก การเปลี่ยนงาน แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งในธุรกิจโรงแรมนะคะ มีค่อนข้างสูงมากเลย สิ่งเหล่านี้จึงจะต้องมีค่าใช้จ่ายตามมา ได้แก่ค่าอะไรบ้างเอ่ย ค่าจ้างพนักงาน ค่าฝึกอบรมนะคะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์เป็นหน้าที่สำคัญของฝ่ายบริหารเนาะ คนทั่วไปนะคะก็จะมองงานโรงแรมในแง่ลบ งานลำบากไม่มีเกียรตินะคะ ดังนั้นนะคะ งานของฝ่ายทรัพยากรบุคคลจึงต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรค่ะ กระบวนการจัดการทรัพยากรบุคคลนะคะ สามารถแบ่งออกได้ 3 ระยะนะคะ ระยะที่1นะคะ การได้คนมาทำงานในองค์กร ระยะที่2 การดูแลรักษาคนในองค์กรทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล และระยะที่3นะคะ การดูแลการออกจากงานของพนักงานนะคะ โดยแต่ละขั้นตอนที่กล่าวมานะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกระบวนการจัดการทรัพยากรบุคคลนี้นะคะ จะได้รับอิทธิพลจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานด้วยโดยตรงเลย ระยะแรกนะคะ เรามาดูระยะแรกกันก่อน ระยะแรกนะคะ คือระยะการได้คนมาทำงานในองค์กร 1. การวางแผนทรัพยากรบุคคลนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ว่า เราหรือว่าองค์กรของเรานะคะ ต้องการ ทรัพยากรบุคคลในอนาคตนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ในเดือนหน้าจะมีพนักงานลาออก1คนหรือว่า1ท่านนะคะ แผนกทรัพยากรบุคคลนั้นก็ต้องวางแผนสรรหาพนักงานใหม่นั้นมาทดแทนคนที่กำลังจะลาออกไปนะคะ เมื่อสรรหามาได้แล้วก็จะมีการฝึกอบรมนะคะ ฝึกอบรมไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับการสรรหานะคะ ก็สามารถคัดเลือกจากคนในองค์กรเอง หรือว่าการประกาศรับสมัครในรูปแบบต่างๆ ตามโซเชียลมีเดียนะคะ เช่นเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์ หรือว่าสถาบันการศึกษานะคะ 3 นะคะ การคัดเลือกนะคะ การคัดเลือกนั้นสามารถทำได้หลายวิธีเลย เช่น การสอบข้อเขียน การสัมภาษณ์ การตรวจร่างกาย การทดสอบความสามารถภาคปฏิบัตินะคะ หรือมีการทดสอบไหวพริบเชาวน์ปัญญา แล้วก็สอบประวัติประสบการณ์การทำงานด้วยนะคะสำหรับการประถมนิเทศนะคะ มีวัตถุประสงค์ให้พนักงานใหม่นั้น นะคะ ได้เข้าใจในปรัชญาและก็วัตถุประสงค์ขององค์กรนะคะ รับทราบบทบาทหน้าที่ของตนเอง และเรียนรู้วัฒนธรรมขององค์กรเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ระยะที่2นะคะ การดูแลรักษาคนในองค์กร 1นะคะ การประเมินงาน ประเมินผลงานเพื่อ ให้บรรลุนะคะ หลังจากการทดลองงาน ก็จะมีการประเมินงานปฏิบัติงานประจำปีนะคะ เพื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด และยังใช้พิจารณาค่าตอบแทนหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ 2นะคะ การฝึกอบรมและพัฒนานะคะ เป็นกระบวนการเพิ่มศักยภาพให้กับพนักงานนะคะ โดยการฝึกอบรมจัดฝึกอบรมทุกเดือนหรือทุก3เดือนนะคะ ระเบียบวินัยนะคะ ระเบียบวินัยคือสิ่งที่ พนักงานโรงแรมจะต้องมีเลยนะคะ เพราะว่าระเบียบวินัยนั้นช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ทำให้พนักงานนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อกัน เกิดการยอมรับแนวปฏิบัติเดียวกันขององค์กรค่ะ 4นะคะ การบริการค่าตอบแทนและสวัสดิการ คือการบริหารค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมทางตรง ก็จะมีในเรื่องของค่าจ้างเงินเดือน แล้วก็โบนัสนะคะ ส่วนทางอ้อมนั้นก็จะเป็นประกันสังคมค่ะ การช่วยเหลือและให้คำปรึกษานะคะ ก็แน่นอนว่าต่างคนนะคะอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะมีปัญหาครอบครัว หรือว่าปัญหากับเพื่อนร่วมงานนี้ แผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ จึงต้องเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ 6 นะคะ การดูแลสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของ กฎหมายที่ว่าด้วยกฎหมายแรงงานเนาะที่กำหนดให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานทุกคนค่ะ ระยะที่3นะคะระยะการออกจากงาน การที่พนักงานลาออก จากงานนั้นมักจะมีหลายสาเหตุเนาะแต่ละคนก็อาจจะมีสาเหตุหรือว่าเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปนะคะเช่นได้งานอื่นที่ดีกว่า หรือว่าเกษียณการเสียชีวิตนะคะหรือการจ้างบุคคลหรือหน่วยงานจากภายนอกนั้นมาทำงานแทนพนักงานที่ออกไปนะคะ การจัดการพนักงานในระยะ ลาออกจากองค์กรนั้นคือการเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เคยมอบให้พนักงานไว้เช่นอะไรบ้างเอ่ยเช่นเรียกคืนกุญแจแล้วก็ต้องรายงานข้อมูลต่างๆของโรงแรมสรุปแฟ้มจ้างงานการจ่ายเงินออกจากงานหรือการสัมภาษณ์ก่อนที่จะออกจากงานนะคะ อีกทั้งยังวางแผนแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับพนักงานที่กำลังจะเกษียณนะคะมีกิจกรรมช่วยหางานใหม่ให้กับพนักงาน ในแผนกนั้นเนาะที่โดนยุบไปนะคะฝ่ายทรัพยากรบุคคลก็ต้องหางาน ใหม่นั้นมารองรับนะคะ เรามาดูในเรื่องของสวัสดิการของพนักงานโรงแรมกัน พนักงานโรงแรมนะคะจะต้องได้รับสวัสดิการดังต่อไปนี้ค่ะคือ 1. การรักษาพยาบาลนะคะจะต้องมีสิทธิ์ได้รับการรักษาฟรีจากสถานพยาบาลที่เราได้เลือกไว้นะคะตามเกณฑ์ประกันสังคม 2. วันหยุดประจำสัปดาห์นะคะเราจะต้องได้รับสิทธิ์หยุดงานสัปดาห์ละ1วันหรือว่า2วันนะคะ 3. วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ1คนจะต้องได้ปีละไม่น้อยกว่า13วันนะคะแต่ว่าธุรกิจโรงแรมนะคะก็จะ มักจะมีลูกค้าในช่วงของวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเพราะว่าคนอื่นเขาหยุดกันเขาก็เดินทางท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าพนักงานโรงแรมนะคะจะไม่ได้หยุดในวันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จึงจำเป็นต้องให้พนักงานนั้นมาทำงาน และสามารถใช้สิทธิ์ในการหยุดในวันอื่นทดแทนได้นะคะ แล้วก็ยังมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีนะคะนิยมเรียกว่าวันพักร้อนนะคะกำหนดให้1คนไม่น้อยกว่าปีละ6วันนะหรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นตามอายุงานก็ได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะยังได้รับสวัสดิการในเรื่องของเครื่องแบบ จะได้คนละประมาณ3ชุดนะคะโดยทั่วไปแล้วจะให้ใช้1ปีครึ่งนะคะทั้งนี้พนักงานระดับหัวหน้าฝ่ายโรงแรมจะได้รับยกเว้นก็คือไม่ต้องแต่งเครื่องแบบของโรงแรมนะคะ อาหารพนักงานนะคะจะต้องได้รับครบ3มื้อนะคะอาหาร สวัสดิการในการซักรีดเสื้อผ้านะคะพนักงานที่สวมเครื่องแบบก็จะมีสวัสดิการในเรื่องของการซักรีดเครื่องแบบนะคะบางโรงแรมนะคะก็ให้สวัสดิการนี้แก่พนักงานที่ไม่สวมเครื่องแบบในบางส่วนด้วยเช่นงานตัวแทนขายนะคะเพราะว่าจะต้องมีหน้าที่ออกไปพบกับลูกค้าแล้วก็พนักงานระดับหัวหน้าฝ่าย อาจจะมีชุดยูนิฟอร์มที่ไม่ใช่ของโรงแรมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นรูปนะคะสำหรับสวัสดิการที่พนักงานจะต้องได้รับนะคะ เป็นการทำ mind map ออกมานะคะ เป็นรูปภาพนะคะจะทำให้เรานั้นจำได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้โบนัสนะคะ หรือว่าทิปอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการดำเนินงานของแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ หวังว่านักเรียนหรือว่าผู้ที่รับชมคลิปนี้นะคะ จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ